โรคเบาหวานเป็นโรคร้ายแรงที่สามารถส่งผลกระทบแทรกซ้อนไปยังอวัยวะอื่นๆได้ทั่วทั้งร่างกาย ดังนั้นการรักษาโรคเบาหวานนอกจากการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติแล้ว การดูแลร่างกายด้านอื่นๆ จึงมีความสำคัญด้วยเช่นกัน เพื่อให้ผู้ป่วยเบาหวานมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถอยู่ร่วมกับโรคเบาหวานได้อย่างมีคุณภาพ และลดการเกิดโรคแทรกซ้อนในอนาคต การบริการที่โรงพยาบาล Nakornthon สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน หรือผู้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน เป็นการบูรณาการร่วมกันด้วยทีมสหสาขาวิชาชีพ พร้อมให้คำปรึกษา ตรวจรักษา และส่งเสริมความรู้ในการดูแลตนเองได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เพื่อผลลัพธ์ที่ดีสำหรับผู้ป่วย บริการด้านโรคเบาหวาน โดยแพทย์เฉพาะทางโรคเบาหวาน ให้บริการตั้งแต่การตรวจระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อประเมินความเสี่ยง และแนะนำวิธีป้องกันก่อนการเป็นโรคเบาหวาน บริการรักษาโรคเบาหวาน ทั้งการใช้ยาแบบรับประทาน และการฉีดยาอินซูลิน รวมถึงยากลุ่มใหม่ที่ช่วยควบคุมน้ำหนักตัว บริการดูแลก่อนการผ่าตัดสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน หรือมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนระหว่างการผ่าตัด บริการดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่มีภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ บริการโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อวางแผนการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการให้คำแนะนำเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และควบคุมระดับน้ำตาล ควบคุมน้ำหนักตัว เพื่อป้องกันการเกิดโรคร่วมอื่นๆ ที่มีสาเหตุมาจากโรคเบาหวาน เช่น ความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือด โรคหัวใจและหลอดเลือด บริการด้านภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน โดยแพทย์เฉพาะทางและสหสาขาวิชาชีพ บริการด้านสุขภาพตา โดยจักษุแพทย์ ทั้งการตรวจสุขภาพตา และการรักษาภาวะเบาหวานขึ้นตา ด้วยวิธีการฉีดยา หรือการยิงเลเซอร์ เพื่อป้องกันการสูญเสียดวงตา บริการรักษาโรคแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน เช่น โรคไต โรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือด โรคทางระบบสมอง โดยแพทย์เฉพาะทาง บริการดูแลสุขภาพเท้า โดยแพทย์และนักกายภาพบำบัด ทั้งเรื่องการป้องกันการเกิดแผลที่เท้า การดูแลแผล การออกกำลังกายเท้า และส่วนอื่นๆของร่างกาย ไปจนถึงแนะนำการตัดรองเท้าที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน บริการดูแลด้านโภชนาการ โดยนักกำหนดอาหาร ซึ่งให้บริการเฉพาะบุคคล เพื่อสอนวิธีการเลือกอาหาร หรือการเตรียมอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เพื่อการควบคุมระดับน้ำตาล และน้ำหนักตัวของผู้ป่วยโรคเบาหวาน นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีทางการแพทย์เพื่อช่วยประเมินความเสี่ยง และติดตามผลการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ได้รับการดูแลที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อน และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ เพราะโรคเบาหวานร้ายแรงกว่าที่คิด ผู้ป่วยท่านเดียวอาจดูแลตัวเองได้ไม่ครบทุกด้าน จึงต้องรวมพลังจากสหสาขาวิชาชีพมาเพื่อดูแล รวมพลคนสู้เบาหวานที่โรงพยาบาล Nakornthon พร้อมดูแลผู้ป่วยเบาหวานทุกคน